ครับสวัสดีครับ พบกับทางบ้านมุตตานะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่เรามาทำให้กับวัดสูงนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า วัดเสาร้องไห้นะครับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่มาที่ไปของวัดนี้เนี่ยนะครับ ก็เริ่มจากว่าสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่กรุงเทพเราจะเป็นเมืองหลวงเนี่ยเขาก็มีการให้คัดเลือก เสาไม้นะครับ ที่สวยๆตามหัวเมืองแล้วให้ล่อง แม่น้ำมาอย่างอย่างอย่างกรุงเทพเนี่ย พอดี ทางกรมกรมการเมืองของสระบุรีสมัยก่อนนะฮะเขาก็ ไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ที่สวยงามมาก นะครับ เป็นเป็นต้นเป็นต้นตะเคียน ซึ่งเหมาะที่จะ ทำในเป็นเป็นเสาเอกนะครับ แล้วก็ล่องจากแม่น้ำป่าสักเข้ามากรุงเทพนะครับ จังหวัดที่ล่องล่องไปเนี่ยนะครับ ก็มีเสานะครับต้องมีต้นไม้หลายๆจากจากสถานที่เนี่ยนะครับ ก็ได้รับการคัดเลือก โดยที่เขาเขาบอกว่าเสาของที่สระบุรีเนี่ยต้นนี้เนี่ย ส่วนปลายเนี่ยคดนะครับ ก็เลยไม่ได้รับการคัดเลือก เป็นเสาเอกนะครับ ก็เกิดเสาต้นนี้ก็เลยเกิด การร้องไห้เกิดการเสียใจแล้วก็ล่องทวนน้ำขึ้นมาที่สระบุรีนะครับ ที่อำเภอเสาไห้เนี่ยนะครับ ต่อมาก็มีชาวบ้านนะครับเขาฝัน ฝันว่ามี ผู้หญิงมาบอกให้เอาเสาขึ้นนะครับ ก็เลย ได้มีการนำเสาขึ้นมาไว้ที่วัดสูงนะครับ ซึ่ง พูดถึงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยคนสระบุรีเนี่ยให้ความเคารพนับถือสถานที่ตรงนี้มากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ วันนี้บ้านมุตตาเราก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาที่วัดสูงเพื่อรับชมนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็สิ่งดีๆ นะครับ ที่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราเนี่ยได้สัมผัส กับสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับนะครับ แล้วมีความเชื่อนะครับ ตรงนี้จะส่งผลให้กับเราคนที่เคารพเคารพนับถือเนี่ยนะครับ ผ่านพ้นในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีต่างๆไปได้นะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ย ศาลของศาลเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมีมีอะไรกันนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ ครับตอนนี้เนี่ยเราได้อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะฮะ การเตรียมดอกไม้ธูปเทียนหรือพวงพวงมาลัยต่างๆเนี่ยทางวัดเขามีนะครับเขาเตรียมให้เราเรียบร้อยแล้ว เราเพียงแต่ว่าเข้ามานะครับ แล้วก็ นำ ธูปเทียนมาสักการะนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของ ไม้นะครับของ ตะเคียนนะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์คนสระบุรีเนี่ย จะมาขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆเข้ามา กันมากนะครับในแต่ละวันนะครับ ซึ่งคนสระบุรีเนี่ยเราเชื่อกันว่าถ้าเกิดใคร อยากได้โชคได้ลาภนะครับได้สิ่งดีๆเข้ามามาในในชีวิตเนี่ย วัดสูงเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่บ้านเมืองตาเราอยากแนะนำให้กับสายสายมูอย่างพวกเรานะครับ ได้เข้ามา สักการะนะครับสิ่งสิ่งดีๆ ตรงนี้เราไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายนะครับก็คือเราเดินทางมาทางวัดเตรียมให้เราเรียบร้อย หมดแล้วนะครับก็จะมีน้ำมนต์มี อะไรที่เราสามารถที่เอากลับนะครับ เอาไปดื่มได้หรือว่าเอาไปอาบเพื่อ ป้องกันในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีต่างๆได้นะครับอันนี้ที่เขาก็ปิดมีฝา ภาชนะปิดเรียบร้อย นะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแขวนก่อนนะครับ ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ครับ นี่นะครับอันนี้เวลาเราปิดทองเนี่ยนะครับ เราก็นำทองเนี่ยที่เป็นทองคำเปลวนะฮะปิดลงไปนะครับ บนเสานะครับ นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้เราได้ทำการสักการะแล้วก็ขอพรนะครับแล้วก็ติดในเรื่องของแผ่นทองนะครับกับเสาไม้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเสาต้นนี้เนี่ยเขาบอกความยาวประมาณสิบ สิบ สิบกว่าเมตรนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาชมนะครับรูป เจ้าแม่ตะเคียนนะฮะ นะครับทั้งสี่ สี่องค์นะครับลองดู นะครับ อันนี้ก็บอกห้ามเทน้ำ ทุกชนิดนะครับ นะครับก็อันนี้เราเราก็พามาชมนะครับ ตอนนี้ก็ด้านหลังผมก็มีคนที่เข้ามาสักการะนะฮะ เข้ามาสักการะเจ้าแม่เยอะ นะครับ อันนี้นะครับเรา อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเขาก็จะเป็นเลขมงคลนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เลขอะไร นะครับ ครับ เดี๋ยวดูอันนี้บ้างนะครับ อืม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขมงคลสำหรับ งวดถัดไปนะครับลองดู
ต้องบอกด้วยเลขอะไร
นี่ครับ พอดีอยากจะสอบถามเหมือนกันนะครับว่า เอ่อตั้งแต่ที่เราตั้งแผงเนี่ยมีคนถูกรางวัลใหญ่ๆที่นี่ไหมครับ
มีค่ะ รางวัลที่ สอง สี่ ห้า
นะครับ
ค่ะ ได้อยู่
อืม
รางวัลที่ หนึ่ง ยังไม่ได้เก็บ
ครับ
ค่ะ
ก็
ที่ สอง ที่ สี่ ที่ ห้า
เพราะเพราะ
แล้วก็
ที่นี่จะจะขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องการขอเรื่องในเรื่องของโชคลาภ
โชคลาภค่ะส่วนมากเสียมากกว่าค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมถ้าเกิดได้มีโอกาสนะครับเข้ามาสักการะนะครับศาลเจ้าแม่ที่วัดสูงนะครับหรือวัดสาวร้องไห้ ลอตเตอรี่แผงนี้นะฮะเขาก็ให้โชคกับคน หลายคนละที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่สองรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้า นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เรา รางวัลที่หนึ่งแล้วใบเนี้ย
ค่ะ
หรือ <laughs> ถ้าโชคดีก็อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งไป
โอเค
นะครับ
โอเค
อันนี้ก็ฝากท่านท่านผู้ชมถ้ามีนะครับแผงนี้แหละฮะชื่อคุณอะไรนะฮะ
เนี่ย คุณอิ๋วค่ะ
คุณอิ๋วนะครับ มาหาคุณอิ๋วได้นะครับอยู่
กับคุณยา
กับคุณยาสองคน
ค่ะ เจ้าของแผง
เจ้าของแผงนะฮะ อันนี้แนะนำนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามคุณอิ๋วเหมือนกันนะครับว่า จากที่เราเคยอยู่ตรงนี้นะครับเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ไหมครับพอที่จะถ่ายทอดให้กับท่านท่านผู้ชมได้รับฟังกันบ้างนะมีไหมครับ
ก็ ก็ท่านศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ นะคะ
ครับ
เพราะว่าที่มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็มีค่ะ มีศักดิ์สิทธิ์ คือ ท มีคนมาขอหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่อง เอ่อ ส ขายที่ขาย น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สำเร็จส่วน เสียส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ มีความสำเร็จเสียส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ และล่าสุดก็คือเมื่อเดือนเมษา ยี่ ส เอ่อ น้องที่เขามาทำแต่งหน้าให้แม่นางเขาก็ถูกรางวัลใหญ่ไป
ครับ
อืม เยอะทีเดียวค่ะ
นะครับโอ้โหถือว่าเรื่องโชคลาภนี่ดีมากเลยนะ
ค่ะ เยอะทีเดียว ดีมากเลยค่ะ
นอกจากโชคลาภนี่เราก็สามารถขอในเรื่องอื่นๆได้
ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ เรื่องหน้าที่การงาน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะว่า ถ้าเราไปสมัครแล้ว แล้วเราจะได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สำเร็จทุกท่านนะคะ
อ๋อ
ที่ ที่มาขอ
ครับก็อันนี้ก็ได้ฟังนะครับจากคุณอิ๋วแล้วนะครับถ้าอ่าท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะเข้ามาสักการะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับวัดสูงก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บ้านมะกาเราแนะนำให้มานะครับแต่ละเหนือสิ่งอื่นใดนะครับหลังจากที่เราสักการะนะครับศาลเจ้าแม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยการเสี่ยงโชคก็เป็นอีก
แนวทาง
แนวทางหนึ่งที่อาจจะช่วยให้เราได้สิ่งดีๆกลับไปนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำนานสาวร้องไห้นะครับแม่นางตะเคียนนะครับเขาก็จะบอกว่าเมื่อวันที่
ค่ะใช่ค่ะ
สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง เนี่ยได้มีการอัญเชิญนะครับเสาเจ้าแม่ตะเคียนเริ่มด้วยด้วยการเข้าทรงนะครับแล้วก็เชิญในเรื่องอัญเชิญของแม่นางตะเคียนเนี่ยขึ้นมาจากน้ำนะครับแล้วก็วันที่ สิบเก้า เมษายนก็มีประชาชนจำนวนมากมาอัญเชิญเสาตะเคียนซึ่งเขาเนี่ยจะใช้ในเรื่องของสายสิญจน์นะแล้วผูกแล้วก็ดึงนะครับขึ้นมาก็จะมีพระพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปที่จะมาเจริญชัยมงคลคาถานะครับตามรูปนี้เลยนะครับอันนี้ สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับจนกระทั่งเสานะครับของแม่นางตะเคียนเนี่ยได้มาอยู่ที่วัดสูงนะครับซึ่งเราได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับที่เห็นเนี่ยดังนั้นเนี่ยสายมูนะครับกำลังจะบอกว่าสายมูนะครับที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่ว่าเรื่องของการหาสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อจะมาขอพรขอสิริมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับอย่างที่คุณพี่เฉลียวที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับขอได้ในในทุกเรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า วัดสูงนะครับ โดยเฉพาะศาลเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ถ้าใครได้มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมแวะนะครับ มาสักการะนะครับ อันนี้ก็พบกับทางบ้านตานะครับ วันนี้ได้มาสัมภาษณ์คุณพันล้านนะครับ
ค่ะ
ว่าพอดีคุณพันล้านได้มาสักการะในเรื่องของศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
อืม
อันนี้ก็อยากจะสอบถามคุณพันล้านว่ามาบ่อยไหมครับ
ค่ะ เคยเคยมาสองรอบแล้วค่ะแล้วก็มามากี่รอบรู้สึกว่าแม่ให้เรากลับไป
ครับ
แม่ตะเคียนให้โชคหนูกลับไปนะคะถึงแม้จะเป็นเล็กๆน้อยๆหนูก็ได้แต่รอบนี้รู้สึกใจอยากมาวันนี้รู้สึกรู้สึกยังไงไม่รู้เป็นอยากมาก็เลยมาขอบารมีองค์แม่ค่ะอ่าของแม่ตะเคียนค่ะ
ใจอยากมา ครับ ส่วนตัวก็เป็นคนสระบุรีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม ก็ดีนะครับ เพราะว่าวัดสูงเนี่ยเราถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คนสระบุรี่เนี่ยให้ความเคารพนับถือกันมาก
ค่ะ ใช ค่ะ
นะครับ ผมก็เชื่อว่าด้านหลังนี่ก็คือญาติพี่น้อง
ใช่ญาติพี่น้องอันนี้ก็มาจากปทุมธานีกันเราก็มาแนะนำ
อ๋อ ก็มาจาก มานำมาแนะนำที่นี่นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนตัวของคุณพลานนี่ก็ศรัทธาในเรื่องของวัดสูง และนอกนอกจาก ศาลเจ้าแม่ตะเคียนและภายในวัดสูงก็ยังมีวิหารทองคำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ่าไม่ใช่ค่ะภายในจังหวัดสระบุรีจะมีที่วัดพะเยา
อ๋อ อ๋อครับ
จะเป็นหลวงพ่อทองคำ
อีก
อันนี้ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คนก็นับถือกันเยอะ
ไปกราบสักการะได้เลยค่ะ อืมอันนี้
อันนี้คุณพันล้านแนะนำนะครับ
ใช่ค่ะแนะนำเลยนะคะมาที่วัดสระบุรีกัน
จะอยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
อืมก็อยากจะฝากว่าที่นี่นะคะนะถ้าใครมาด้วยจิตและศรัทธาบอกเลยว่า อาจจะมีโชคกลับไปและทำให้คุณอาจจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้อะไรแล้วที่สมปรารถนาแล้วก็แนะนำมาบำรุงศาสนากันนะคะ
ครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพันล้านนะครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สิ่งที่ก็จะจะบอกต่อไปเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่ลักษณะที่กายที่ที่เป็นไม้เนี่ยนะครับ นอกจากไม้ตะเคียนแล้วเนี่ยจะมีหลากหลายมากของประเทศไทยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างไม้ไกลไปหินเนี่ยอายุเขาเนี่ยจะเป็นพันปีขึ้นไปนะครับ แล้ว ตรงนี้เนี่ยสามารถนำมาแกะในเรื่องของเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะเป็นพระก็ดีนะครับ หรือเป็น ในเรื่องของเครื่องรางของขลังอย่างไทเกอร์อายอะไรต่างๆ พวกนี้ ที่บางคนก็จะเรียกว่าคดไม้สักนะครับ ก็จะทำให้ มีในเรื่องของความเข้มขลังนะครับ นอกเหนือจาก ไม้กลายเป็นหินแล้วก็จะมีพวกไม้ขนุนนะครับ ที่เขานิยมมาทำเป็นตะกรุดขนุนทองคำหรือเป็นในเรื่องของ ไม้พญางิ้วดำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็จะ นำสิ่งที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็บ้านมนตาต่อไปเนี่ยเราก็จะพาไปมูตามสถานที่ต่างๆนะครับ ที่เราเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และมีความเข้มขลังทางพุทธคุณสูงๆนะครับ บางครั้งเนี่ยบางคนก็สอบถามเหมือนกันทำไมบ้านมนตาเราพาไปวัดที่ไม่ใช่เป็นวัดใหญ่ นะครับ บางทีเนี่ยผมก็กำลังจะบอกว่า วัดเนี่ยบ้านบ้านมนตาที่เราเลือกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายทำนะครับที่วัดสตือกับวัดตะกุดนะครับ ซึ่งสองวัดเนี่ยก็จะเป็นวัดที่เล็กๆนะครับแต่ผมเชื่อว่า สิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เห็นนะครับซึ่งแต่ละประวัติเอ่อแต่ละแต่ละวัดเนี่ยจะมีประวัติที่แตกต่างกัน แต่สิ่งสำคัญนะครับ จุดเดียวกันก็คือแต่ละวัดเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของ สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด สนใจยังไงนะครับตามไปดูคลิปทางช่องเจ้าพระยาชาแนลในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ